พุทธวจนอริยวินัย สามร้อยหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่ง ถึงวันอุโบสถ มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันสี่รูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอไม่รู้ ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสำคัญว่าเป็นธรรม มีความสำคัญว่าเป็นวินัยเป็นหมู่ มีความสำคัญว่าพร้อมกัน จึงทำอุโบสถ สวดปาฏิโมกข์ พอพวกเธอสวดปาฏิโมกข์จบ บริษัทบางพวกลุกไปแล้ว ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนมากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องสวดปาฏิโมกข์ใหม่ พวกภิกษุผู้สวดไม่ต้องอาบัติ สามร้อยเก้าสิบห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่ง ถึงวันอุโบสถ มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันสี่รูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอไม่รู้ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสำคัญว่าเป็นธรรม มีความสำคัญว่าเป็นวินัยเป็นหมู่ มีความสำคัญว่าพร้อมกัน จึงทำอุโบสถ สวดปาฏิโมกข์ พอถึง พอภิกษุเหล่านั้นสวดปาฏิโมกข์จบ บริษัทบางพวกลุกไปแล้ว ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนเท่ากัน สามร้อยเก้าสิบหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีจำนวนน้อยกว่า ปาฏิโมกข์ที่สวดแล้ว เป็นอันที่สวดดีแล้ว พวกภิกษุผู้มาทีหลังพึงบอกปาริสุทธิในสำนักพวกเธอว่า พวกภิกษุผู้สวดไม่ต้องอาบัติ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่ง ถึงวันอุโบสถ มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันสี่รูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอไม่รู้ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสำคัญว่าเป็นธรรม มีความสำคัญว่าเป็นวินัยเป็นหมู่ มีความสำคัญว่าพร้อมกัน จึงทำอุโบสถสวดปาฏิโมกข์ พอพวกเธอสวดปาฏิโมกข์จบ บริษัทลุกไปแล้ว ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนมากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องสวดปาฏิโมกข์ใหม่ พวกภิกษุผู้สวดไม่ต้องอาบัติ วันนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้มาต่อ สามร้อยสอง คัมภีร์มหาวรรคภาคหนึ่ง วินัยปิฎกหน้าสิบสี่ครับ